พี่น้องป้องไปตอนนี้ก็นำพี่น้องมาเบิ่งการอัดเฟียง รถอัดเฟียง สองคันนะครับ เสียใหญ่เพิ่นเสียแต้มครับเสียเด่นเพิ่นแนะนำผ้าเขาว่าอัดเฟียงเล่มโน่นมาทงมังผู้ใดต้องการอัดเฟียงทักมาผมก็ได้เด้อ หน้าหมื่นไร20,000ไรก็บอกผมได้นะครับ ประธานให้เบิด หน้าผู้ใดเป็นห้างแม่ใหม่เพิ่นอัดเพิ่นรัดคิวอัดเลยครับพี่น้อง แม่ห้างแม่ใหม่อุ้ยผัวหรือว่าผัว บ่ให้กะ บอกกับยายไงเพิ่นนี่ตามจริงนี่ ต้องมาของข้าวเฮ้
บ่แล้วง่ายได้ไปก่อนเจ้า
เขาบอกเรื่องของข้าวแล้วหัวยุ่มพี่น้องมากคัก เฮ้ มันบ่มักแล้วพี่น้องนี่มันบ่มักหมูแนวนี้
ว่าก็ของใหม่ก็แล้วเขาอยู่ของเขามาใหม่เนาะ
อ๋อ อ๋อนี่ไหมบ่
แม่น
โอ้
ของเพิ่น
โอ้เพิ่นบ่มีเมียนะครับป้านี่ แม่บอกว่า โอ้มีอาหารใหม่อีกเนาะ
เพิ่มอยู่
โอ้ยอยากได้เพิ่มอยู่เมียเพิ่นว่าอยากได้เพิ่มอยากอ้นอยู่เพิ่นว่าเลี้ยงได้สบายบือ
ไปสนใจทีมงานนะเพื่อนมาเลย
นี่มาอัดเปี้ยงที่บ้านไหนไป
อยู่บ้านปะละตำบลปะอาว
โอ้บ้านพระละพระมาเอา อำเภอไหน
อำเภออุทุมพร
อำเภอบริวารที่ไหน
บ้านจะปล่อยพุ่นละ
โอ้บ้านอาจารย์ก้อยเลยบ่
หัวเผลอเจอกันก็ได้
ไว้เจอกันทีมงาน104พี่น้อง นำทีมงานโดยหัวหน้าแต้ม ผู้จัดการในเปียเด่นเลยครับ นุ่มใหญ่ๆ บ่ต้องเน้นขาวอะไรเพราะนุ่มใหญ่มันนั่นแต่ว่านุ่มย่านเบาเด้ <laughs> นุ่มย่านบ่หลูบ่ตู่เนี่ยแล้วว่านุ่มย่านบ่ตู่เลย ปิ๊งๆมาเนี่ยเนาะ ยังหน่อยอายุ17 18
เก็บเอา20
จะเก็บมาเอาเลยติดคุก เอา20ขึ้นไปเลย ปากถึงไม่ห่างไม่บายสาวโตดทั้งหลายแหละสาวพอกเพิดสาวตั้งหน่อย สาวมันหมอยก็เอาเลย มาพี่น้องผมมารถอัดเปี้ยงวันนี้ ลงทงลงทานอะไรครับวันนี้ ไปแล้ว เอาปากคลิปเลยพี่น้องนะปากคลิปไปเลย เอาตอนนี้นะพี่น้องโอ้ยยังไหลโอ้โห โอ้ยยังไหลที่ตัวนี้ฮะหัวเลย ฟันตัดเลย ที่แตกแล้วเลยบ้านเลย
มันก็แตกเนาะมันกินบักขามหลายบอกเขาไป
โอ้ยไอ้บักขามหลายขี่แตกว่ะ เอาพี่น้องครับปากคลิปไปเลยพี่น้องปากเมืองแย่งตรงท้ายปีเก่าตลอดปีใหม่แล้วกันพี่น้องเด้อแห้งๆไปด้วยครับวันนี้มือหวยออก ครับผม